เอียงเลยครับ ตู้เอียงเลยครับผม
รู้อย่างไรรู้อย่าง
ตู้เอียงเลยครับ อุ้ยเบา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 
สลับกัน
โอ้ยอย่างเสียวอะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมโดดหนีเลยอะ <laughs> เมื่อกี้โดดหนีเลยอะ
ต้องต้องเดินหน้าอย่างเดียว
โอ้ยเดินหน้าก็ไม่ได้ เดินหน้าไม่ได้มันไถอ่ะ มันไถเข้าหากำแพงโรงงานอ่ะ โอ้โหดูแม่งโยกอ่ะน่ากลัวว่ะ
ยางเลือดอันตรายหักแรงเลยเนี่ย
เฮ้ย ตู้มันจะ เดี๋ยวมันหักกันเนี่ยนะ มันจะหักแล้วเนี่ย ดูยางก็อ่อนด้วย ลมโครมขึ้นมานี่ งานหยาบเลยนี่
มันแท่งจ่อโพด
ใช่
สองข้างมันแท่งจ่อโพดเนี่ยผมกระไร
มันถอย
แท่งขึ้นแล้วมันแล้วมาแท่งออกรถของไอ้ที่
ถอยชิดเกินไงเมื่อกี้พอหักปุ๊บแม่ นั่นเลยอะ ถอยจ้อโพด
มันแท่งจ่อโพด
ใช่
แท่งที่มันเอวหัวว่าสี่ว่ามันจะล็อกล้อเข้าไป
โอ้เห็นเมื่อกี้เขาโดดหนีเลย
ทำไมทำไมตู้เราบอกว่ามัน เออ เฮ้ยจึงตัน
เดินหน้าก็เดินไม่ได้ เอียงแล้วอะ
มันหักชิดไปไง ยินต้องไฟทัน บอกแล้ว
โดดหนีเลยกู
ว่าเขาหักครับ ผ่อนหน่อย
เออเอาอีกตู้มาดันไว้เอาอีกตู้มาดันไว้
ไม่ได้แล้วติดแล้ว ร้อนติดแล้ว